สวัสดีครับ ผมรัฐนะครับจาก Tattoo Colour นะครับ วันนี้มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในวงนะครับด้วยความที่วงเราสมาธิสั้นนะครับ รับสารอะไรงงๆนิดนึงก็เลยทำให้ไม่ทันในรอบแรก <laughs> ที่จะมีชื่อขึ้นในโปสเตอร์ ซึ่งเป็นความผิดพลาดของพวกเราเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็อยากร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ อยากให้กำลังใจเป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ช่วยนะครับนักดนตรีทุกท่านนะครับถ้าไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะช่วยเราใช่ไหมครับ เพราะว่าพึ่งทางรัฐบาลก็คงแบบ ดู ยากนะฮะ ก็ขอบคุณมากที่มีกิจกรรมแบบนี้นะครับด้วยความที่สื่อสารกันงงนะเป็นเป็นความผิดของวงเลย <laughs> ตัวพวกเราเองนะที่ทำให้มันงงนะฮะไม่เป็นไรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะส่งวิดีโอตามไปเล่นสดพร้อมกันทั้งวงนะครับแต่ก็ยังมีสถานการณ์กักตัวเคอร์ฟิวบางอย่างบางคนก็ติดฉีดวัคซีนวันนี้วันนั้นอะไรเงี้ยมาทำให้มาเจอกันพร้อมกันสี่คนลำบากไม่เป็นไรก็ยังไงทุกคนก็ส่งใจกันมาอยู่แล้วทั้งวงนะครับทั้งพี่ดิมพี่ตงพี่จั๊มอะไรเงี้ยส่งใจกันมาก็เลยฝากผมมาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในวงนะครับผมงั้นก็อย่าให้เสียเวลาเลยฮะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะประมาณห้านาทีนะครับงั้นก็เพลงแรกฮะชื่อเพลงว่าเพลงของเรานะครับที่อยากร้องเพลงนี้ก็เพราะว่าตอนเขียนเพลงนี้ครับเราจะเป็นคนที่มีจุด trigger จากการฟังเพลงหมายความว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมันจะมีเพลงประจำเหตุการณ์อยู่พอเวลาได้ฟังเพลงนี้อีกครั้งนึงอ่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นให้เราจำ สิ่งเหล่านั้นได้เหตุการณ์นั้นได้นะครับแล้วมันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่พอเวลาเราฟังเพลงอย่างเพลงวงตัวเองหรือฟังเพลงพี่ๆคนอื่นอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงบรรยากาศบนเวทีนึกถึง festival ต่างๆนึกถึงตอนทำเพลงกับเพื่อนๆนึกถึงตอนเจอกับแฟนคลับหรืออะไรก็ตามตั้งแต่เป็นวง Tattoo Colour ใหม่ๆเด็กๆมันก็เลยเป็นตัวแทนของความทรงจำดีๆแล้วก็จะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แล้วก็จะได้มีเหตุการณ์ดีๆต่อไปนะครับช่วงนี้ก็อดทนกันหน่อยนะครับฟังเพลงนี้ครับเพลงของเราครับ ยังอยู่ตรงนี้ ยังมีเพลงของสองเราที่ทำให้รู้สึกดี จากนี้ไปเรานั้นไม่มีวัน กลับมาหาแต่เสียงเพลงได้พาฉันเดินทางกลับไป ในคืนวันที่ฉันมีเธอ เพลงที่เราเคยร้องด้วยกัน ในวันนั้นเพลงที่มีความหมายผูกพันเมื่อวันใด ที่อ่อนล้าสิ่งเดียวที่ได้พาฉันเดินทางกลับไป คือเพลงรักของฉันและเธอ จบแล้วนะครับเพลงของเรานะครับเป็นเพลงสุดท้ายนะครับสนุกสนุกแล้วกันนะฮะแต่เล่นให้มันสบายๆแบบเล่นคนเดียวเนี่ยครับก็คือ Cinderella เนาะ ขอให้ทุกคนต่อสู้แล้วก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับเราก็มีความหวังเสมอว่าจะต้องกลับมาให้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องหวังกันเองแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองหน้าที่ของเราก็จะทำให้ดีที่สุดตามหน้าที่ตัวเองนะครับส่วนหน้าที่ของเขาก็ควรจะทำให้ดีขึ้นนะครับถ้าจะให้ดีที่สุดหยุดออกไปดีกว่านะฮะงั้นก็ทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะครับ Cinderella ครับ นาฬิกาบอกหัวใจเด่นที่เปิดใจจองของหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีว่าคอยเธอมาคอยเธอมายึกและยักสั่นทุกทีที่จะเจอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตรึงตาแล้วเธอก็เดินหายมันดังในใจอยากเหงา แล้วเธอก็หายไป บอกแต่คำว่าในสุกุระแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วฉันไปชนมาและเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลันลันลาเอาเธอเจ้า Cinderella เธอเธอไม่ทันร่ำลาเอาเธอเจ้า Cinderella เธอเอาเธอลันลันลาเอาเธอเจ้า Cinderella ฉันคงกลับแต่นอนแล้วร้องไห้ที่ออกมาคอยเธอก็ลันลันลาเอาเธอเจ้า Cinderella เธอเธอไม่ทันร่ำลาเอาเธอเจ้า Cinderella เธอเอาแต่ลันลันลา เอาเธอเจ้า Cinderella ฉันคงกลับบ้านนอนด้วยมือเปล่า Yeah.